ใครเป็นใครใน Thunderbolts
Bring light from the darkness.
ภาพยนตร์เรื่อง Thunderbolts กำลังจะเข้าฉายวันที่ 1 พฤษภาคมนี้แล้วนะครับ และแน่นอนว่าในเมื่อมันเป็นหนังรวมทีมที่มาจากหนังหรือซีรีส์หลาย ๆ เรื่อง บางคนก็อาจจะลืมเรื่องราวของพวกเขาไปแล้ว หรือบางคนก็อาจจะไม่รู้จักเรื่องราวของพวกเขาเลย เพราะฉะนั้นในวันนี้เดี๋ยวเราจะพามาทบทวนกันครับ ว่าใครเป็นใครใน Thunderbolts บักกี้หรือ The Winter Soldier ปรากฏตัวครั้งแรกในกัปตันอเมริกา The First Avenger ในฐานะเพื่อนสนิทที่สุดเพียงคนเดียวของสตีฟ โรเจอร์ คู่หูที่มีความฝันเดียวกันคือการได้เป็นทหารเพื่อไปต่อกรกับพวกนาซี และบักกี้คือผู้ที่ทำตามความฝันได้ก่อน โดยได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในหน่วยทหารราบที่ 107 ออกรบในแนวหน้าก่อนที่จะถูกจับไปเป็นเชลยและถูกนำตัวไปทดลองเซรุ่ม super soldier ซึ่งภายหลังสตีฟ โรเจอร์ที่กลายเป็นกัปตันอเมริกาไปแล้วได้บุกไปช่วยชีวิตบักกี้และเพื่อนๆในหน่วย 107 เอาไว้ และได้รวบรวมทหารฝีมือดีในหน่วย 107 เข้ามาทำงานในหน่วย SSR เพื่อทำภารกิจในการกำจัดไฮดราโดยเฉพาะ บักกี้จึงได้กลับเข้าสู่สมรภูมิรบอีกครั้งเคียงข้างกับกัปตันอเมริกา จนสามารถถล่มฐานทัพของไฮดราไปได้จำนวนมาก ก่อนที่จะมาพลาดท่าในภารกิจชิงตัวดร.โซล่าบักกี้ถูกโจมตีและพลัดตกเขาไปในเหวลึกทำให้ทุกคนเข้าใจว่าเขานั้นได้ตายไปแล้ว ก่อนที่จะกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งในกัปตันอเมริกา The Winter Soldier ทำให้เราได้รู้ว่าการที่บักกี้ถูกจับไปทดลองในกัปตันอเมริกาภาคแรก แม้จะยังไม่ได้ทำให้เขากลายเป็น super soldier แต่ก็ทำให้เขาสามารถรอดจากการตกเหวลึกมาได้ โดยเสียไปแค่แขนข้างเดียวเท่านั้น บักกี้จึงถูกไฮดรานำตัวไปทดลองเพิ่มเติม ล้างสมอง และสร้างแขนโลหะใหม่ให้ เปลี่ยนบักกี้ให้กลายเป็น The Winter Soldier ที่คอยทำภารกิจลับให้กับเหล่าไฮดรามาโดยตลอด แต่ในช่วงไหนที่ไม่มีภารกิจ บักกี้ก็จะถูกแช่แข็งร่างกายเอาไว้ และปลุกมาเฉพาะในช่วงที่มีภารกิจเท่านั้นทำให้บักกี้ยังมีร่างกายที่ยังดูเป็นหนุ่มอยู่ คล้ายกับในกรณีของสตีฟ โรเจอร์ที่จมอยู่ภายใต้น้ำแข็งทำให้ยังคงสภาพร่างกายเอาไว้ได้ แม้จะอายุเป็นร้อยกว่าปีแล้วทั้งคู่ก็ตาม ซึ่งในกัปตันอเมริกา The Winter Soldier บักกี้ปรากฏตัวออกมาในฐานะวายร้ายหลักของเรื่องที่จำเรื่องราวในอดีตไม่ได้เลย แต่เมื่อได้ปะทะกับสตีฟ โรเจอร์หลาย ๆ ครั้ง บักกี้ก็ค่อย ๆจำเรื่องราวในอดีตได้ จนกระทั่งจำเรื่องราวได้ทั้งหมดในท้ายที่สุด แต่ด้วยความผิดทั้งหมดที่บักกี้เคยทำไว้ในขณะที่เป็น The Winter Soldier ก็ทำให้บักกี้ต้องหลบหนีไปซ่อนตัวจากทุกคน ไม่เว้นแม้แต่เพื่อนสนิทเพียงคนเดียวของเขาอย่างสตีฟ โรเจอร์ แต่แม้ว่าจะพยายามหลบซ่อนยังไงก็ตาม การปรากฏตัวของบักกี้ในกัปตันอเมริกา The Winter Soldier ก็ทำให้ทุกคนรู้แล้วว่าบักกี้ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน ส่งผลให้บักกี้ตกเป็นเป้าหมายของเฮลมุตซีโมวายร้ายในกัปตันอเมริกา Civil War ที่จงใจปลอมตัวเป็นบักกี้เพื่อไปลอบวางระเบิดการประชุมพิเศษของสหประชาชาติ ส่งผลให้ทีชากาพ่อของทีชาร่าผู้เป็นแบล็กแพนเทอร์ต้องตาย และบักกี้ก็กลายเป็นผู้ก่อการร้ายที่ถูกล่าหัวจากทุกด้าน ทั้งแบล็กแพนเทอร์ สหประชาชาติ และโทนี่สตาร์คที่ถูกกดดันจากรัฐมนตรีรอสและสหประชาชาติอีกทีทำให้สตีฟโรเจอร์ที่มั่นใจว่าบักกี้ที่ได้สติคืนมาแล้ว ไม่มีทางทำเรื่องแบบนี้อย่างแน่นอน จึงพยายามช่วยเหลือบักกี้อย่างเต็มที่เพื่อพิสูจน์ความจริง และตามหาคนร้ายผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมด เหตุการณ์นี้ส่งผลให้เหล่าอเวนเจอร์ที่คิดเห็นไม่ตรงกัน ทั้งในเรื่องของกฎหมายควบคุมฮีโร่และเรื่องของบักกี้ต้องมาเปิดศึกปะทะกันเอง บักกี้และสตีฟสามารถหนีออกมาได้จากการประทะกันครั้งนั้น และตามไปจนเจอตัวของซีโมรวมถึงโทนี่สตาร์คที่ภายหลังรับรู้ความจริงว่าบักกี้ถูกใส่ร้ายจากซีโมก็ตามมาพบตัวซีโมในภายหลังด้วยเช่นกัน เรื่องราวทั้งหมดดูเหมือนจะจบลงด้วยดี แต่มันกลับไม่เป็นแบบนั้นเนื่องจากซีโมได้เปิดหลักฐานชิ้นสำคัญที่ยืนยันความจริงได้ว่าบักกี้คือผู้ที่ทำการสังหารพ่อแม่ของโทนี่สตาร์คในขณะที่เขายังอยู่ในการควบคุมของไฮดราความจริงในข้อนี้ทำให้โทนี่สตาร์คปรี๊ดแตกและปรีเข้าทำร้ายบักกี้ทันทีสตีฟและบักกี้จึงต้องร่วมมือกันรับมือกับโทนี่สตาร์คที่ถูกความโกรธเข้าครอบงำการต่อสู้กันในครั้งนี้ทำให้ทั้ง 3 คนเจ็บหนัก แต่สตีฟและบักกี้ก็สามารถหนีออกมาได้ โดยที่บักกี้ต้องสูญเสียแขนโลหะไปในการต่อสู้ครั้งนี้ หลังจากเรื่องราวทั้งหมดจบลง ความร้าวฉานของอเวนเจอร์ยังคงไม่ได้รับการแก้ไข ส่งผลให้อเวนเจอร์แตกเป็นเสี่ยงๆแต่สตีฟและบักกี้ก็ยังได้รับความช่วยเหลือจากแบล็กแพนเทอร์ที่เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดแล้วว่าบักกี้เป็นผู้ที่ถูกใส่ร้าย ความช่วยเหลือจากแบล็กแพนเทอร์และวากันดาทำให้บักกี้สามารถเอาคำสั่งควบคุมจิตใจของไฮดราออกไปจากหัวได้อย่างถาวร และได้รับอนุญาตให้พำนักอยู่ที่วากันดาเพื่อฟื้นฟูสภาพจิตใจและหลีกหนีจากการถูกตามล่า แต่หลังจากพักอยู่ได้ไม่นานบักกี้ก็ถูกดึงตัวให้เข้าสู่สมรภูมิรบอีกครั้งใน Avenger Infinity War เพื่อปกป้องมณีไมล์สโตนจากการถูกช่วงชิงโดยธานอส และแม้ว่าทุกคนที่เข้าร่วมศึกครั้งนี้จะพยายามกันอย่างเต็มที่ แต่ก็ไม่สามารถหยุดธานอสได้ทำให้บักกี้คือหนึ่งในผู้คนที่ถูกธานอส blip ให้สลายหายไปในเหตุการณ์ครั้งนี้ ก่อนที่จะกลับมาได้อีกครั้งใน Avenger Endgame จากการที่เหล่า Avenger ที่เหลืออยู่ย้อนกลับไปรวบรวมมณีในเส้นเวลาต่างๆในอดีต เพื่อพาทุกคนที่ถูก blip หายไปให้กลับมา และร่วมกันต่อสู้ในศึกสุดท้ายเพื่อยับยั้งธานอส หลังจากจบในศึกนี้ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันเป็นอย่างดีครับว่าสตีฟโรเจอร์ตัดสินใจที่จะวางมือ และส่งต่อโล่ไวเบรเนียมให้กับแซมวิลสัน บักกี้ที่แม้จะสะเทือนใจต่อการวางมือของเพื่อนรักอยู่บ้าง แต่ก็ยอมรับในการตัดสินใจของสตีฟและใช้ชีวิตของตัวเองต่อไป แต่ภายหลังเมื่อเขาได้รู้ข่าวว่าโล่ที่เป็นเสมือนตัวแทนของเพื่อนรักของเขาถูกส่งมอบให้กับพิพิธภัณฑ์ และถูกรัฐบาลนำไปส่งต่อให้กับทหารที่ไหนก็ไม่รู้ ซึ่งไม่ได้เป็นผู้ที่ถูกเลือกโดยสตีฟโรเจอร์ บักกี้จึงต้องเข้าไปสอบถามและทำความเข้าใจกับแซมวิลสัน และพยายามชี้ให้แซมเห็นถึงเจตจำนงที่แท้จริงของสตีฟโรเจอร์ที่ต้องการให้แซมเป็นผู้ใช้โล่ไวเบรเนียมส่วนแซมเองก็เริ่มที่จะเห็นพ้องต้องกันว่าเขาควรจะใช้โล่นี้อย่างที่สตีฟคาดหวังไว้ ซึ่งในขณะเดียวกันนั้น จอห์นวอลเกอร์ผู้ที่ได้ครอบครองโล่และรับหน้าที่เป็นกัปตันอเมริกา ก็เริ่มแสดงให้เห็นถึงความบกพร่อง และเริ่มควบคุมตัวเองไม่อยู่เนื่องจากเพิ่งสูญเสียเลมาเพื่อนซี้ของเขาไปในภารกิจตามล่ากลุ่ม Flag Smasher ทำให้จอห์นฟิวส์ขาดและพลั้งมือฆ่าหนึ่งใน Flag Smasher ไปต่อหน้าสาธารณชน แซมและบักกี้จึงต้องรีบร่วมมือกันชิงโล่คืนจากจอห์นที่กำลังสติหลุดเพื่อปลดเขาจากหน้าที่การเป็นกัปตันอเมริกา ไม่เพียงเท่านั้น นอกจากบักกี้จะเป็นคนที่ผลักดันแซมให้ยอมรับบทบาทการเป็นกัปตันอเมริกาแล้ว บักกี้ก็ยังเป็นผู้ที่ร้องขอไปยังวากันดาให้ช่วยทำชุดกัปตันอเมริกาให้กับแซมด้วยทำให้แซมกลายเป็นกัปตันอเมริกาที่สมบูรณ์แบบ โดยมีบักกี้คอยสนับสนุนอยู่ข้างหลัง และทั้งคู่ก็กลายเป็นเพื่อนสนิทกันในท้ายที่สุด ก่อนที่ต่างคนต่างจะแยกย้ายไปตามเส้นทางของตัวเอง บักกี้ปรากฏตัวครั้งล่าสุดในกัปตันอเมริกา Brave New World กับบทบาทเล็กๆ เพื่อมาให้กำลังใจกัปตันอเมริกาคนใหม่อย่างแซม และทำให้เราได้รู้ว่าบักกี้กำลังจะกลายเป็นว่าที่สมาชิกสภาคองเกรสด้วย แต่เราก็ยังไม่รู้ในรายละเอียดมากนักว่าเหตุใดอดีตนักฆ่าผู้มีประวัติโชกโชนอย่างบักกี้ถึงกำลังจะกลายเป็นนักการเมือง งานนี้เราคงยังไม่ได้คำตอบครับ จนกว่าเราจะได้ดู Thunderbolt และหวังว่าในภาพยนตร์ Thunderbolt จะอธิบายเรื่องราวเหล่านี้ให้เราเข้าใจเพิ่มมากขึ้น
Is that Bucky?
That's not good.
จอห์น วอลเกอร์ US Agent ปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์ The Falcon and the Winter Soldier ในฐานะกัปตันอเมริกาคนใหม่ที่ได้รับการแต่งตั้งจากรัฐบาลสหรัฐ จอห์นคือทหารคนเดียวในประวัติศาสตร์สหรัฐที่เคยได้รับเหรียญกล้าหาญถึง 3 เหรียญ และมีผลทดสอบศักยภาพทางร่างกายที่ MIT สูงทะลุเป้าในทุกด้าน ทั้งความเร็ว ความอดทน และไหวพริบ แต่ถึงแม้จอห์นจะเก่งรอบด้านขนาดไหน สิ่งที่เขาต้องเจอก็คือเขายังไม่ได้รับการยอมรับจากทั้งบักกี้และก็แซมวิลสันด้วย เขาจึงพยายามอย่างหนักเพื่อพิสูจน์ตัวเองในฐานะกัปตันอเมริกา จอห์นพยายามที่จะติดตามจับกลุ่มกลุ่มกบฏหัวรุนแรงอย่าง Flag Smasher ร่วมกับบักกี้และก็แซม ทั้งที่ทั้งสองฝ่ายมีทัศนคติที่ไม่ตรงกัน จอห์นพยายามจะจับกุมอย่างเด็ดขาดด้วยความรุนแรง ในขณะที่แซมและบักกี้ต้องการให้เกิดการเจรจา ความขัดแย้งนี้ยิ่งทำให้ทั้งสองฝั่งนั้นไม่ลงรอยกัน และส่งผลให้พลาดเป้าหมายในภารกิจหลายต่อหลายครั้ง หนำซ้ำระหว่างภารกิจการได้ประทะกับเหล่า super soldier ยังทำให้จอห์นได้รู้ตัวเองว่าคนธรรมดาอย่างเขาไม่มีทางรับมือกับ super soldier เหล่านี้ได้โดยตรง หรือแม้กระทั่งกับเหล่าโดรามิลาเจที่เป็นคนธรรมดาเหมือนกัน ก็ยังสามารถเอาชนะจอห์นได้อย่างง่ายดาย จอห์นจึงเริ่มถูกความโกรธเข้าครอบงำมากขึ้นเรื่อยๆ และตัดสินใจที่จะฉีดเซรุ่ม super soldier ที่ได้มาจากกลุ่ม Flag Smasher ในที่สุด แต่หลังจากได้รับพลังมาได้ไม่นาน จอห์นกลับต้องสูญเสียเพื่อนซี้คู่หูไปในระหว่างการทำภารกิจ ส่งผลให้จอห์นฟิวส์ขาดแบบสุดๆ และกลายเป็นว่าสิ่งแรกที่จอห์นได้ทำหลังจากได้รับพลัง super soldier ก็คือการฆ่าหนึ่งในสมาชิกของกลุ่ม Flag Smasher อย่างโหดเหี้ยมด้วยโล่อันทรงเกียรติของกัปตันอเมริกาต่อหน้าสาธารณชนเป็นจำนวนมาก บักกี้และแซมที่เห็นดังนั้นจึงตัดสินใจที่จะยึดโล่คืนจากจอห์นทำให้จอห์นปรี๊ดแตกยิ่งกว่าเดิม ทั้ง 3 คนจึงเข้าต่อสู้ตะลุมบอนกันอย่างหนัก และการต่อสู้ก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก เนื่องจากฝั่งหนึ่งต่อสู้แบบเอาตายด้วยความโกรธเกรี้ยว ในขณะที่อีกฝั่งเพียงแค่ต้องการยึดของคืนเท่านั้น แต่ในท้ายที่สุดแล้วจอห์นก็ถูกยึดโล่คืนไปได้สำเร็จหนำซ้ำพฤติกรรมอันโหดร้ายต่อหน้าสาธารณชนของจอห์นยังส่งผลให้เขาถูกปลดออกจากตำแหน่งกัปตันอเมริกาอย่างเป็นทางการด้วย แต่ถึงอย่างนั้นจอห์นก็ยังพยายามที่จะเข้าร่วมภารกิจครั้งสุดท้ายในการจับกลุ่มกลุ่ม Flag Smasher และในการออกปฏิบัติการในครั้งนี้เองก็เป็นเสมือนสิ่งที่กระตุ้นให้จอห์นกลับมาคิดได้อีกครั้ง ถึงหน้าที่ของการเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่ควรจะต้องคำนึงถึงชีวิตของผู้คนก่อนเป็นอันดับแรก ซึ่งระหว่างปฏิบัติการจอห์นก็ได้ตัดสินใจที่จะช่วยเหลือตัวประกันมากกว่าที่มัวแต่จะตามกำจัดคนร้ายทำให้ทุกคนได้เห็นว่าแม้ว่าจอห์นวอลเกอร์อาจจะไม่เหมาะสมกับการได้รับบทบาทเป็นกัปตันอเมริกา แต่เขาเองก็ไม่ใช่คนที่เลวร้าย และพร้อมที่จะแก้ไขในสิ่งที่เคยทำผิดพลาดในอดีต และในช่วงท้ายของซีรีส์ The Falcon and the Winter Soldier จอห์นวอลเกอร์ก็ได้รับโอกาสในการทำงานให้กับรัฐบาลสหรัฐอีกครั้ง โดยได้รับการทาบทามจากวาเลนตินาหญิงสาวลึกลับ ที่ทำให้จอห์นได้กลับมาปฏิบัติหน้าที่ภายใต้ชื่อ US Agent ซึ่งเรากำลังจะได้เห็นเขาในบทบาทนี้พร้อมๆ กันอย่างเป็นทางการครั้งแรก ในภาพยนตร์ Thunderbolts
I'd like not to die today, so maybe somebody else should be driving.
เยเลนา เบโลวาปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์ Black Widow เยเลนาเป็นเสมือนน้องสาวของนาตาชาโรมานอฟ โดยเยเลนาถูกรัสเซียจับตัวมาเข้าร่วมโครงการสายลับ Red Room ตั้งแต่เด็ก และถูกส่งให้ไปทำภารกิจแฝงตัวเป็นครอบครัวปลอมๆอยู่ที่โอไฮโอสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีสมาชิกครอบครัวปลอมที่ประกอบไปด้วย 4 คนได้แก่ อเล็กซีหรือ Red Guardian เป็นพ่อ เมลิน่าเป็นแม่ นาตาชาเป็นลูกสาวคนโต และเยเลนาเป็นลูกสาวคนเล็ก และด้วยความที่เธอเด็กมากๆในขณะที่อยู่ในภารกิจทำให้เธอไม่รู้ว่านี่คือการแฝงตัวและหลงคิดว่านี่คือครอบครัวจริงๆของเธอ เมื่อเธอโตขึ้นและได้รับรู้ความจริง เธอจึงฝังใจกับเรื่องราวในวัยเด็กของเธอเป็นอย่างมาก เยเลนาเติบโตมาเป็นสายลับ Black Widow ในโครงการ Red Room เช่นเดียวกับนาตาชาโรมานอฟ แต่มีข้อแตกต่างตรงที่ Black Widow ในรุ่นของนาตาชาโรมานอฟเพียงแค่ถูกฝังหัวทางความคิดและอุดมการณ์ แต่ในรุ่นของเยเลนาจะโดนควบคุมสมองผ่านทางสารเคมีแบบ 100% โดยที่ไม่มีทางขัดขืนได้ นอกจากจะได้รับแก๊สยาต้านที่ถูกสังเคราะห์ขึ้นมา ซึ่งระหว่างที่เยเลนาและ Black Widow คนอื่นๆถูกส่งไปทำภารกิจในการชิงแก๊สยาต้าน เยเลนาก็ถูกพ่นแก๊สยาต้านเข้าเต็มๆทำให้เธอสามารถหลุดจากการควบคุมมาได้ และได้รับการช่วยเหลือจากนาตาชา เยเลนาและนาตาชาที่ไม่ได้คุยกันมานาน จึงต้องมาปรับความเข้าใจกัน และตกลงกันว่าจะต้องโค่นล้ม Red Room และนายพลเดรคอฟผู้สั่งการในโครงการ Red Room ให้สำเร็จ และเพื่อตามหาฐานที่มั่นของ Red Room เยเลนาและนาตาชา จึงต้องให้อเล็กซีและเมลินาพ่อแม่ปลอมๆของพวกเขามาเข้าร่วมในภารกิจครั้งนี้ด้วย โดยที่ทั้ง 4 คนต้องรับมือทั้งกับเหล่า Black Widow และ Taskmaster จนเกือบที่จะเอาชีวิตไม่รอด แต่ในท้ายที่สุดทั้งหมดก็สามารถทำภารกิจได้สำเร็จ สามารถกำจัดนายพลเดรคอฟและโค่นล้ม Red Room ลงได้ ทั้ง 4 คนจึงกลับมาเป็นเสมือนครอบครัวเดียวกันอีกครั้ง อีกทั้งยังช่วยเหล่า Black Widow และ Taskmaster ให้หลุดจากการควบคุมไว้ได้ด้วย แต่อย่างไรก็ตามนาตาชากลับต้องแยกตัวไปหาพวกเหล่าอเวนเจอร์ก่อน เยเลนาจึงให้เสื้อตัวเก่งของเธอไว้เป็นของขวัญแก่นาตาชา ซึ่งเราจะได้เห็นว่านาตาชาได้ใส่เสื้อตัวนี้ใน Avenger Infinity War นั่นเองครับ ซึ่งหลังจากเสร็จภารกิจในการจัดการกับนายพลเดรคอฟ เยเลนาก็ออกเดินทางตามหาเหล่า Black Widow ที่เหลืออยู่และปลดปล่อยพวกเธอให้เป็นอิสระ แต่ระหว่างนั้นเธอก็ถูก blip หายไปจากเหตุการณ์ใน Infinity War โดยที่ไม่รู้ตัว ก่อนที่จะกลับมาอีกครั้งหลังจากผ่านไปแล้ว 5 ปี และได้พบกับความจริงว่าพี่สาวของเธออย่างนาตาชาโรมานอฟได้จากโลกนี้ไปแล้ว เยเลนาปรากฏตัวอีกครั้งในซีรีส์ Hawkeye โดยที่เธอถูกว่าจ้างให้ฆ่าคลินต์บาตัน และเธอเองก็เต็มใจเพราะเธอถูกปั่นหัวให้คิดว่าบาตันคือสาเหตุที่ทำให้นาตาชาต้องตายไปใน Avenger Endgame แต่ในช่วงท้ายของซีรีส์เยเลนาและบาตันก็ทำความเข้าใจกัน และเยเลนาก็ยอมล้มเลิกการไล่ล่าบาตันไปในที่สุด และเราก็ไม่ได้พบเห็นเยเลนาอีกเลย
So none of us can fly? So what, we all just punch and shoot?
อเล็กซี โชสตาคอฟ หรือ Red Guardian ปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์ Black Widow ในฐานะสายลับรัสเซียที่แฝงตัวอยู่ในรัฐโอไฮโอสหรัฐอเมริกา โดยแฝงตัวเป็นครอบครัวปลอมๆอันประกอบไปด้วยนาตาชา เยเลนา เมลินา และอเล็กซีที่รับบทเป็นพ่อปลอมๆของครอบครัวนี้ แม้จะดูเหมือนคนธรรมดาทั่วไป แต่แท้จริงแล้วอเล็กซีไม่เหมือนกับสายลับคนอื่นๆ เพราะแท้จริงแล้วเขาคือ Red Guardian Super Soldier ของรัสเซีย แต่เขากลับไม่เคยถูกผลักดันให้กลายเป็นฮีโร่สัญลักษณ์ของชาติรัสเซียเหมือนกับทางฝั่งกัปตันอเมริกาเลย แต่ดันถูกส่งไปเป็นสายลับแทนหนำซ้ำหลังจากจบภารกิจแฝงตัว เขาก็ยังถูกจับไปยัดในคุกรัสเซียอีก อาจจะด้วยสาเหตุที่เขาเป็น super soldier ที่บ้าพลัง แต่ไม่ได้เก่งรอบด้านแบบเดียวกับที่กัปตันอเมริกาเป็น จึงทำให้เขาถูกด้อยค่าและเก็บไว้ในคุกเพียงเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตามอเล็กซีก็สามารถออกมาจากคุกได้จากการช่วยเหลือของนาตาชาและเยเลนา จากนั้นทั้งอเล็กซี เยเลนา นาตาชา รวมถึงเมลินาก็ร่วมมือกันทำภารกิจในการโค่นล้มนายพลเดรคอฟและโครงการ Red Room ลงได้สำเร็จ ซึ่งในการทำภารกิจครั้งนี้เราก็ได้เห็นถึงพลังเซรุ่ม super soldier ของอเล็กซีว่าเขามีพละกำลังในลักษณะที่ใกล้เคียงกับกัปตันอเมริกาและบักกี้ แต่ก็แลดูจะขาดความคล่องตัว และไม่ได้มีทักษะการต่อสู้มากเท่ากับ super soldier คนอื่นๆ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าวางมือไปนาน รูปร่างที่อ้วนขึ้น หรือสาเหตุใดกันแน่ งานนี้คงต้องมารอดูเขาแก้มือกันในภาพยนตร์ Thunderbolts ครับ
We are the Thunderbolts!
แอนโทเนีย เดรคอฟ ทาสมาสเตอร์ปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์ Black Widow และได้รับภารกิจในการไล่ล่าเยเลนาและนาตาชา โดยมีเป้าหมายเพื่อช่วงชิงแก๊สยาต้านการควบคุมสมองของเหล่า Black Widow โดยแท้จริงแล้ว ตัวตนที่แท้จริงของ Taskmaster ก็คือแอนโทเนีย เดรคอฟ ลูกสาวแท้ๆของนายพลเดรคอฟ ผู้ดูแลโครงการ Red Room และเป็นผู้สั่งการเหล่า Black Widow เดิมทีแอนโทเนียเป็นเพียงเด็กผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง แต่เธอได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการวางระเบิดของนาตาชาโรมานอฟในภารกิจที่เธอต้องการจะกำจัดนายพลเดรคอฟเพื่อเป็นเสมือนบทพิสูจน์สุดท้าย ก่อนที่นาตาชาจะถูกรับเข้ามาอยู่ในหน่วยชิลในเหตุระเบิดครั้งนั้นนาตาชาคิดว่าเธอได้ปลิดชีพทั้งนายพลเดรคอฟและลูกสาวของเขาไปแล้ว แต่ปรากฏว่าทั้งคู่นั้นสามารถรอดมาได้ โดยแอนโทเนียได้รับบาดเจ็บสาหัสนายพลเดรคอฟจึงตัดสินใจในการฝังชิปไว้ที่หลังคอของเธอ เพื่อรักษาชีวิตและเปลี่ยนให้เธอนั้นกลายมาเป็นมนุษย์ดัดแปลง ผู้มีทักษะในการลอกเลียนแบบท่วงท่าการต่อสู้ของศัตรูได้ในทุกรูปแบบ และมีความแข็งแกร่งทางร่างกายสูงในระดับที่สามารถรับมือกับ super soldier อย่างเรดการ์เดียนได้อย่างสบายๆ และแม้จะถูกฝังชิปและดัดแปลงร่างกาย แต่เธอก็ยังมีความรู้สึกนึกคิดเป็นของตัวเอง แต่เธอก็ไม่สามารถควบคุมตนเองได้ เพราะว่าเธอได้รับสารเคมีในการควบคุมสมองเช่นเดียวกับเหล่า Black Widow ฉะนั้นในตอนท้ายของภาพยนตร์ Black Widow นาตาชาจึงตัดสินใจในการใช้แก๊สยาต้านเพื่อปลดปล่อยเธอจากการควบคุม และให้เธอได้มีอิสระในการใช้ชีวิตเป็นของตัวเองอีกครั้ง เป็นเสมือนกับการไถ่บาปจากสิ่งที่นาตาชาเคยทำไว้กับแอนโทเนีย และหลังจากหลุดจากการควบคุมได้แอนโทเนียหรือ Taskmaster ก็ได้รับการดูแลจากเหล่า Black Widow และเมลินาผู้เป็นเสมือนแม่ของนาตาชาและเยเลนาจึงมีความเป็นไปได้ที่ในการปรากฏตัวของเธอในภาพยนตร์ Thunderbolts เธออาจจะมีความผูกพันกับ Red Guardian และเยเลนาไม่มากก็น้อย แต่อย่างไรก็ตามจากตัวอย่างที่ปล่อยออกมาเราไม่เห็นว่าเธอมีบทบาทมากนัก จึงต้องมาลุ้นดูกันว่าเธอเองจะมีบทบาทสำคัญต่อภาพยนตร์เรื่องนี้มากแค่ไหน และเธอจะถูกตัดบทอย่างรวดเร็วอย่างที่หลายคนคาดเดาไว้หรือไม่
What the hell?
อีวาสตาร์หรือโกสต์ปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์ Ant-Man and the Wasp เธอเป็นลูกของนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อว่าดร. อิเลแอสตาผู้ที่เคยทำงานให้กับหน่วยชิลและดร. แฮงค์พิมแต่ด้วยปัญหาด้านความขัดแย้งทำให้อิเลแอสถูกไล่ออกจากหน่วยชิลเขาจึงสานต่อการทดลองทางควอนตัมของตัวเองที่บ้าน แต่การทดลองกลับล้มเหลวและส่งผลให้เขาและภรรยาต้องตาย เหลือรอดเพียงลูกสาวอย่างอีวาสตาและแม้ว่าจะรอดชีวิตมาได้ แต่ร่างกายของเธอก็ได้รับผลกระทบจากอุบัติเหตุในการทดลองครั้งนี้ จนทำให้ตัวของเธออยู่ในสภาวะที่มีอนุภาคร่างกายไม่เสถียรกล่าวคือเซลล์ในร่างกายของเธอทุกเซลล์จะฉีกขาดออกและเย็บตัวเองกลับคืนมา ซ้ำแล้วซ้ำเล่าส่งผลให้เธอสามารถล่องหนหายตัวและทะลุผ่านสสารต่างๆได้ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดอันแสนสาหัส หลังจากเกิดเหตุนี้เธอได้รับการดูแลจากบิลฟอสเตอร์เป็นเสมือนกับพ่อบุญธรรมของเธอ และชิลที่มองเห็นว่าเธอเป็นประโยชน์ก็สร้างชุดที่ช่วยควบคุมพลังให้กับเธอ และฝึกให้เธอเป็นอาวุธล่องหนคอยทำภารกิจลับๆให้กับหน่วยชิลเพื่อแลกกับคำสัญญาว่าจะช่วยรักษาให้เธอนั้นกลับมาเป็นคนปกติได้อีกครั้ง แต่เธอก็ไม่เคยได้ตามสัญญาจนกระทั่งวันที่หน่วยชิลได้ล่มสลายไป อาการร่างกายไม่เสถียรของเธอจึงเริ่มลุกลามทำให้เธอต้องพบกับความเจ็บปวดอย่างสาหัส และพบว่าร่างกายของเธอกำลังจะสูญสลายไปตลอดกาลจนวันหนึ่งที่เธอได้รู้ข่าวว่าเจเน็ตภรรยาของดรแฮงค์พิมที่ติดอยู่ในมิติควอนตัมยังไม่ตาย เธอและบิลฟอสเตอร์จึงคิดแผนการที่จะสกัดพลังงานควอนตัมจากตัวของเจเน็ตเพื่อใช้รักษาอาการร่างไม่เสถียรของเธอ เธอจึงตัดสินใจในการโจมตีทีมของแอนท์แมนเพื่อขโมยแลบมาระบุตำแหน่งของเจเน็ตในมิติควอนตัมและสกัดพลังงานควอนตัมจากตัวของเจเน็ตก่อนที่เจเน็ตจะถูกช่วยออกมาจากมิติควอนตัมและแม้ในท้ายที่สุดภารกิจของเธอจะไม่สำเร็จเพราะถูกขัดขวางจากแอนท์แมนและเดอะวอลฟแต่เธอก็ได้รับความช่วยเหลือจากเจเน็ตทำให้ร่างกายของเธอเสถียรมากขึ้น และไม่ต้องสูญสลายไปตลอดกาลหลังจากจบเหตุการณ์ในครั้งนี้อีวาสตาร์หรือโกสต์หนีไปพร้อมกับบิลฟอสเตอร์และไม่เคยปรากฏตัวในภาพยนตร์เรื่องไหนอีกเลย แต่แท้จริงแม้ว่าอีวาสตาร์จะหนีไปแล้ว แต่จากฉากหลังเครดิตตัวแรกของภาพยนตร์ Ant-Man and the Wasp เราจะเห็นได้ว่ากลุ่มของ Ant-Man มีความพยายามที่จะรักษาอีวาสตาร์ให้หายกลับมาเป็นปกติแบบ 100% แต่ระหว่างนั้นทางฝั่งของโฮปเจเน็ตและแฮงค์พิมดันถูก blip หายไปจากเหตุการณ์ใน Infinity War ซะก่อน ในขณะที่ Ant-Man กำลังติดอยู่ในมิติควอนตัมส่งผลให้ปัจจุบันอีวาสตาร์ยังมีพลังในแบบของโกสต์อยู่ดังที่ปรากฏในตัวอย่าง Thunderbolts นั่นเองครับ วาเลนติน่าปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์ The Falcon and the Winter Soldier โดยเป็นผู้ชักชวนให้จอห์นวอลเกอร์กลับเข้าสู่สนามรบอีกครั้งในฐานะของ US Agent ก่อนที่เธอจะไปปรากฏตัวอีกครั้งในท้ายเครดิตของ Black Widow โดยเธอคือผู้ที่มอบหมายภารกิจและปั่นหัวให้เยเลนาไปจัดการกับคลินต์บาตัน โดยที่เราก็ไม่ทราบเจตนารมณ์ที่แท้จริงของเธอว่าเธอทำไปเพื่ออะไรกันแน่ ไม่รู้ว่าเธอต้องการจะส่งเยเลนาไปทำความเข้าใจกับคลินต์บาตัน หรือจริงๆแล้วเธอมองว่าคลินต์บาตันเป็นภัยต่อรัฐบาลจริงๆ อย่างไรก็ตามการปรากฏตัว 2 ครั้งแรกเป็นเพียงบทบาทเล็กๆเท่านั้น ก่อนที่เธอจะมีบทบาทค่อนข้างสำคัญอีกครั้งในภาพยนตร์ Black Panther Wakanda Forever ซึ่งเผยรายละเอียดให้เราเห็นว่าเธอมีบทบาทสำคัญในการเป็นผู้อำนวยการของหน่วย CIA และเธอยังเคยเป็นอดีตภรรยาของเอเวอเรตต์ รอสผู้ที่เคยช่วยวากันดาเอาไว้ บทบาทของเธอในภาพยนตร์เรื่องนี้เปิดเผยให้เห็นว่าเธอมีความต้องการที่จะแย่งชิงไวเบรเนียมมาจากวากันดา และเผยให้เห็นว่าเธอมีวิสัยทัศน์แบบโลกมหาอำนาจที่มองว่าวากันดาเป็นภัยคุกคามมากกว่าที่จะเป็นพันธมิตร บทบาทของเธอจึงคล้ายกับว่าเธอเป็นเสมือนกับนิกฟิวรี่คนใหม่ในแบบที่มีด้านมืดมากกว่า
Look at you. So adorable.
และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของใครเป็นใครใน Thunderbolt ในคลิปนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่านี่ไม่ใช่ตัวละครทั้งหมดที่จะมีบทบาทสำคัญในภาพยนตร์เรื่อง Thunderbolt ยังมีตัวละครอื่นๆอีก แต่เนื่องจากพวกเขาเหล่านั้นเป็นตัวละครใหม่ครับ ก็อย่างที่เราเคยบอกไปในคลิปก่อนๆหน้านี้ เหล่าตัวละครใหม่เราไม่จำเป็นต้องทำการบ้านครับ ไปทำความรู้จักเขาในภาพยนตร์พร้อมๆ กันเลยดีกว่า ใน Thunderbolt 1 พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ
Bring light from the darkness.